ไม่อยากใส่ซิลิโคนอยากเอาออกมากกว่าอยากทำเป็น open ชื่อปุ๋ยค่ะ มาทำจมูก open ค่ะ จมูกอันเก่ามันไม่สวยค่ะ เคยไปทำที่นึงแล้วมันไม่สวย ก็มีความคิดค่ะว่าอยากทำ open พอเห็นรีวิวของโรงพยาบาลเลอลักษณ์อยากเปลี่ยนนะคะ ไม่อยากได้ทรงนี้มันไม่อยากใส่ซิลิโคน อยากเอาออกมากกว่าอยากทำเป็น open มากกว่า ดูจากคุณหมอทำแล้วก็ถือว่าสวยกว่าที่อื่น มีความปลอดภัย ที่นี่ทำสวยดีก็เลยอยากมาทำตื่นเต้นนิดหน่อยอะค่ะ เดี๋ยวจะเข้าห้องผ่าตัดแล้วติดตามหลังทำด้วยนะคะ เป็น open ที่ไร้ซิลิโคนทรงก็สวยชอบค่ะ มีความมั่นใจมากขึ้นค่ะ จะบอกว่าตั้งแต่ตรงทุกส่วนเลยค่ะ เปลี่ยนไปหมดเลยค่ะ เปลี่ยนจากอันเดิมมากเลยค่ะ คนไหนอยากทำนะคะ ก็อยากให้ตัดสินใจมาทำที่นี่เลยค่ะ มันไม่ได้น่ากลัว แล้วก็ทำที่นี่ทำออกมาสวยมากค่ะ อยากให้มาทำกันเลยค่ะ เป็นโรงพยาบาลที่มาตรฐานค่ะ อยากมาทำก็มาปรึกษาคุณหมอได้ค่ะ คุณหมอใจดีมาก
Okay.
แล้วก็แนะนำให้สิ่งที่เราอยากได้ค่ะ